สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องทำโปรแกรมง่ายๆด้วย Excel กันนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของ Class Module ที่เขียนเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการปรับปรุงในเรื่องของการบันทึกข้อมูลนะครับ เพื่อป้องกันการใส่รหัสซ้ำในตรงนี้นะครับ เราดูตัวอย่างตรงนี้ ป้องกันการใส่รหัสซ้ำนะครับ แล้วก็จะมีการแก้ไขฟังก์ชันหาตำแหน่งของ row นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับ ไปที่โหมด Developer นะครับ แล้วก็ Visual Basic ในส่วนของ Class Module ที่เราจะแก้ไขนะครับ ก็มาที่ส่วนของตัวนี้นะครับ หรือเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ Class Module ส่วนนี้นะครับ Find Row ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มฟังก์ชันมาใหม่ขึ้นมานะครับ จากเดิมคราวที่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการหา range ของช่วงคอลัมน์นั้นๆนะครับ แล้วก็หาคอลัมน์ที่มันหาข้อความที่มัน match กันนะครับ ตรงนี้จาก Excel นะครับ เป็นการหาตั้งแต่ตรงนี้ row ที่ 1 จนถึงสุดท้ายนะครับ การหานะครับก็คือจะหาตั้งแต่ row ที่ 1 จนถึงสุดท้ายนะครับ แล้วทำการลบ 1 เพื่อจะได้ในตำแหน่ง table จริง ๆ ของตรงนี้นะครับ table จริง ๆ ตรงนี้จะเริ่มจากตรงนี้นะครับ 1 2 3 แต่ใน Excel จริง ๆ หามันต้องลบ 1 นะครับ ตรงนี้อาจจะสับสนระหว่างตัว Table กับตัว Excel จริง ๆ นะครับเราก็มาเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันนี้นะครับ ผมใช้อันนี้นะครับ เป็น find row 2นะครับ จะเพิ่มมาเป็นฟังก์ชันใหม่ขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นการหาตำแหน่งใน Table เลยนะครับ ตำแหน่งใน Table ก็จะตรงนี้นะครับ เริ่มจากตรงนี้ตำแหน่งที่ 1 2 3 นะครับ เดิมจะเริ่มจาก 1 2 3 4 อันนี้เราจะมาหาใน Table นะครับ ก็จะดูจากฟังก์ชันนี้นะครับ เราแก้ไขเพิ่มเติม วิธีการใช้นะครับ ฟังก์ชันจะเขียนคล้ายกันนะครับ ก็จะมีการเพิ่ม table name ขึ้นมา แล้วก็หาคอลัมน์ ตัวนี้จะใส่เป็นชื่อคอลัมน์ไปเลยนะครับ ชื่อคอลัมน์ในนี้เลยนะครับนี่ครับ หาข้อความในคอลัมน์นั้นๆ ที่ต้องการหานะครับ เสร็จแล้วก็เข้าหาฟังก์ชันนะครับ ถ้าเจอก็ return ออกมาเป็น match result นะครับ แล้วก็แปลงค่าคืนกลับมานะครับ เป็นตัวแปรเป็น long มาดูนะครับที่เราจะเรียกใช้งานฟังก์ชันนะครับ ในส่วนของการแก้ไขนะครับ บันทึกแก้ไขเรามาดับเบิลคลิกตรงปุ่มนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องทำการลบ1เพื่อจะได้ตำแหน่ง row ที่ถูกต้องใน table นะครับ row ที่ถูกต้อง เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้ผมเปลี่ยนเลยนะครับ find row 2ก็เหมือนเดิม worksheet นะครับ วิธีการใส่ worksheet นะครับ ในคลิปก่อนหน้านั้นผมอาจจะไม่ได้บอกไว้นะครับ ก็คือวิธีการนะครับก็พิมพ์ชื่อนะครับ แล้วก็กด Control Space Bar นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ แล้วก็ table name find column ก็คือหาที่คอลัมน์อะไรนะครับ อันนี้จะหาจากคอลัมน์ cust code นะครับ ก็คืออันนี้ คอลัมน์นี้นะครับ หาด้วยค่าอะไรนะครับ ตัวนี้ text customer code ตัวนี้ไม่ต้อง-1แล้วนะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งแล้วก็ทำเหมือนเดิม ตัวนี้ฟังก์ชันแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ อาจจะเขียนยาวขึ้น แต่ก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับฟังก์ชันนี้เราลองมาดูนะครับ ว่ามันทำงานเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็ไปที่เดิมนะครับ ข้อมูลลูกค้า ทำการเลือกนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงสมมติผมเปลี่ยนแปลง แล้วทำการบันทึกแก้ไข บันทึกแก้ไขเรียบร้อย ก็จะเห็นว่าข้อมูลเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้คือการปรับปรุงแก้ไขฟังก์ชันนะครับ ส่วนตัวคลาสนั้นผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดนะครับ อัปเดตเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ที่ผมจะทำการเพิ่มแก้ไขนะครับ จากเดิมนะครับที่เราเพิ่มข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่รหัสลูกค้าแล้วทำการเพิ่ม ตรงนี้ยังไม่มีการเช็คในเรื่องของรหัสลูกค้าซ้ำนะครับ ในการจัดเก็บฐานข้อมูลนะครับ ตัวหลักนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งเอาไว้นะครับ ว่ารหัสลูกค้าจะต้องไม่ซ้ำกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนโปรแกรมดักเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันผู้ใช้งานใส่รหัสซ้ำนะครับ ส่วนในเรื่องของการ running code ต่างๆ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยสอนกันต่อไปนะครับ อันนี้คือเป็นการป้องกันโดยผู้ใช้งานเองนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเขียนเลยนะครับ ผมก็จะไปที่ฟอร์มนะครับ ฟอร์มนี้เลย แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็หาช่องเขียนเป็นฟังก์ชันไว้เลยนะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็นฟังก์ชัน check customer code นะครับ โดยการรับค่าพารามิเตอร์เข้ามานะครับ เป็น cust code แล้วก็ return ออกมาเป็น boolean นะครับ ก็คือเป็น true หรือ false นะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรขึ้นมานะครับ รับค่าออกมา ตัวนี้เป็น boolean พวก record set นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้คลาสที่เป็น read ข้อมูลขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ประกาศเหมือนเดิมเลยครับ เราให้ค่าตัวนี้เป็น false ไว้ก่อนเลย แล้วก็ set นะครับ read คือการอ่าน ตัวนี้เราก็จะใช้ sql เหมือนเดิมนะครับ จากตรงนี้เราต้องเพิ่มเติมก็คือมี where ก็คือใส่เงื่อนไขนะครับ ก็คือ customer code นะครับ field customer code เท่ากับ cust code ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเขียนเป็นรูปแบบของ string ให้ดูก่อนเลยนะครับ ว่ารูปแบบการเขียน sql จะต้องเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้เราอาจจะใส่ค่ามาเป็น c001 นะครับ ตามหลักแล้วจะเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ รูปแบบของ sql จะเป็นอย่างนี้นะครับ string นะครับ รูปแบบเท่ากับฟันหนูนะครับ ถ้าไม่รับค่าเป็น string ต้องใส่เป็นฟันหนูนะครับ แล้วก็ปิดด้วย double quote อีกทีหนึ่ง แต่ตัวนี้เราจะรับค่าจากตัวนี้นะครับ เราก็มาแทนค่า การต่อ string นะครับ แล้วก็จะปิดด้วย double quote นะครับ แล้วตามด้วยตัว and นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ cust code เดี๋ยวถ้าตามไม่ทันก็หยุดวิดีโอแล้วก็ดูทีละสเต็ปนะครับ วิธีการก็คือรับค่าตรงนี้นะครับ มาแทนตามนี้ เมื่อได้ตรงนี้นะครับ select ได้ข้อมูลนะครับ เงื่อนไขนะครับ ก็คือถ้า record set นี้ EOF นะครับ คือ end of file คือไม่มีข้อมูลนะครับ มันก็จะต้อง return มาเป็นคือ false แต่ตรงนี้เราเขียนเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ not end of file ก็คือถ้าไม่เป็นค่าว่างก็จะเป็น true ก็คือเช็คแล้วเนี่ยมันได้ข้อมูลมา ก็แสดงว่ามันไม่เป็นช่องว่างใช่ไหมครับ ก็เลยต้องตอบคำว่าเป็น true แต่ถ้าเกิดมันเป็นช่องว่างจริง มันก็จะ return ตัวนี้อยู่แล้ว มันไม่เข้าตรงนี้ ก็จะเป็น false นะครับ ก็หลุดออกมา ตรงนี้เราก็จะต้องปิด record set เสมอนะครับ เป็น close คืนค่ามันไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ return ตัวนี้นะครับ return ออกมาเราก็จะได้ฟังก์ชันการเช็ค customer code ตัวนี้นะครับ เราก็จะไปใส่ในส่วนของ user form นะครับ ตรงนี้นะครับ บันทึกข้อมูล จากตรงนี้นะครับ เช็คว่าเป็นช่องว่างหรือเปล่านะครับ แล้วก็มาเช็คในส่วนที่2ตรงนี้นะครับ รับค่าตรงนี้นะครับเช็ค cust code รับค่า ตรงนี้เช็คถ้าเป็นจริงนะครับ ก็จะต้องแจ้ง message ขึ้นมา อันนี้ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เขียนประมาณนี้นะครับ เราก็ทดสอบดูนะครับ ก็จะมาที่ส่วนของตัวนี้คลิกนะครับ เราจะทำการเพิ่มนะครับ สมมุติว่าผมเพิ่ม C001 แล้วก็ชื่อนะครับ ทำการบันทึก ก็จะเห็นว่ามีข้อความแจ้งขึ้นมานะครับ ว่ารหัสลูกค้านี้มีใช้งานแล้ว กดทำการเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ เป็น 2 ก็ไม่ได้นะครับ เป็น 3 ก็ไม่ได้ ก็ต้องใส่ให้ไม่ซ้ำนะครับ แล้วก็ทำการบันทึก ก็จะเห็นว่ามีการบันทึกเรียบร้อย การทำงานก็เหมือนเดิมกลับมาที่เดิมอันนี้คือวิธีการเช็ครหัสลูกค้าเพื่อป้องกันการข้อมูลซ้ำนะครับ ตรงนี้นะครับที่สำคัญเราต้องรหัสลูกค้าต้องไม่ซ้ำกันนะครับ ส่วนวิธีการไล่โค้ดนะครับ ยังไงผมก็ยังไม่ได้เจาะลึกเข้าไปนะครับ ตัวโค้ดที่เราเขียนเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเล่นดูนะครับ การเขียน sql ตรงนี้ผมยังไม่ได้ สอนเพิ่มเติมนะครับ อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมเอาตรงนี้นะครับ ส่วนวิดีโอนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สงสัยอย่างไรก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ